ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูใ
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้ง
ฝีประคำร้อยเนี่ยมันขึ้นในไหปลาร้ารอบคอเรากำเนิดของมันก็คือสันนิบาตที่ติดมาจากพ่อแม่ก็ตามเกิดขึ้นเพราะสางจรก็ตามมันมีสี่จำพวกครับที่ติดกันมามี มะเร็งเต้าหับขึ้นที่ท้องน่อง แล้วก็ฝีคันธชัยเกิดที่รักแร้แล้วฝีกระทำไฟเกิดขึ้นที่เส้นเลือดใหญ่ที่คอแล้วก็ฝีประคำร้อยขึ้นในไหที่ต่อมน้ำเหลืองรอบคอเรา ฝีพวกนี้ถ้าไปผ่าไปเจาะมันเข้า ไม่ได้ ถึงตายทุกคน ถ้าไปเจาะไปผ่ามันกำเริบทันที มี พิษคล้ายฝีกาฬครึ่งหนึ่งมะเร็งครึ่งหนึ่งเน่าเปื่อยมีเลือด กับน้ำเหลืองเท่านั้นไม่มีนอกเมื่อจะขึ้นก็ทำให้ต่อมน้ำเหลืองอักเสบเพราะมีเชื้อมาจาก พวกฝีสุวรรณเสียนพวก ที่เกิดกับสมองเรา ลงมาเบื้องล่างจากต่อมทอนซิลจากกล่องเสียงแล้วก็ ลุกลามเข้าเส้นใหญ่เส้นโลหิตใหญ่ที่คอ เส้นโลหิตใหญ่ที่คอแล้วก็จะมาแตกตัวพิษจะมายันกับ ลมวิหกวาตภักทำให้ลมเดินไม่สะดวกลมข้างก็จึงตั้งต่อมขึ้น ในไหปลาร้าข้างซ้าย หรือข้างขวาข้างเดียวก่อน พอขึ้นได้ข้างหนึ่งเริ่ม ปวดเริ่มมีพิษอีกข้างหนึ่งก็จะขึ้นละ เม็ดประมาณ ปลายก้อยฝี ประคำร้อย เม็ดประมาณปลายก้อยยาวๆลีๆถ้าขึ้นได้สองข้างลูกมันก็จะเหมือนเราใส่ลูกประคำมาทะลุ ตรงกลางตรงไหปลาร้าตรงกลาง พอทะลุขึ้นมา ลูกก็จะขึ้นตลอดทั้งสองข้างเหมือน ประคำเราใส่ลูกประคำแล้วทะลุออกมามีเลือดน้ำเหลืองไหลออกทุกรูทุกเม็ดที่ขึ้น คนก็จะ ปวด ทุรนทุราย กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับสู้ผอมตัดอาหาร เพราะว่าฝีประเภทนี้ จะชอบกับเรื่องพ่นมากกว่าถ้าแก่เขาแล้วเน่าเปื่อยจึงใช้ยารักษาตอนปลายต้องควบคู่กัน พ่นตอนแรกเริ่มถ้ามีแผลมีอะไรก็ต้องใช้ ยามะเร็งต้มกิน เป็นปกติ3 เวลาก่อนอาหารถ้าหากว่ามีพิษมากปวดมากให้กิน3 ชั่วโมงต่อครั้ง จนกว่าจะทุเลา แล้วก็พ่นประทับ เรื่อยไปจนแผลหาย วิธีพ่นด้วยหมาก3 คำผมเองผมเคยไปเรียนมาจาก หลวงตาคำ วัดกลางบางแก้ววัดหลวงปู่บุญนะถ้า ครูที่พ่นฝี ประคำร้อย ค่าครู50 สตางค์ใช้หมาก3 คำแล้วให้เอาผ้าเขียนหัวเป็นคาถา ของแขก ให้ถวาย หมาก3 คำนั้นให้ครูบาอาจารย์ก่อนแล้วจึง ขอหมากครูบาอาจารย์มา1 คำเทศด้วยพระคาถา ของแขก ให้ว่าชะแลมชะแลมชะแลม3 ครั้งแล้วก็ให้ว่าทะกิทะล่อ หะล่อกิตตา บ้าละหำบ้าละหำบ้าละหำ3 ครั้ง แล้วให้เคี้ยวหมากให้ละเอียด แล้วก่อนจะพ่นให้ว่า1 ครั้งแล้วพ่นลงไปที่แผลให้ทั่วทุกรู หรือทุกหัว ฝีนั้นก็จะแห้งหาย ที่น้ำลายเหนียวกินข้าวไม่ได้ก็จะใส่จาน กินข้าวได้ต้มก็ต้มรอได้ กินได้ทันทีเลยครับก็ให้พ่นควบคู่กับ ยาที่รักษามะเร็งลาม ควบคู่กัน ก็หายได้ไม่ยาก แต่ฝีพวกนี้ห้ามไปเจาะหรือไปผ่าตายหมด
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอน